ดีครับโอ้ย ไอ้เหี้ยอุตส่าห์อัดคลิป มามามา ต่อดีๆ มึงไรฮะ มึงลุมทำไมเรา มีการลุมพร้อม ต่อลุมมาเลยปืนเองเหนือกว่า ลุมเลย ปืนเองเหนือกว่า ลุมเลย
อุ้ย
อย่าบุกยิงอย่างเดียว
เอาแมวมาจากไหนวะ เฮ้ยมาทางไหนอะ
มึงไรวะฟิล์ม
เฮ้ยมาตอนไหนอะ
อุ้ย
มันจะป่า ได้ยินเสียงตัวเองแล้วแหละ โอ้ย
เลยหลังเลย ทีมมึงยังลุมเลย มึงไร ต่อดีดี ดีดี เอ็งเหนือกว่า ยิงข้างบน ยิง เออ บุ้ม เอือเอือ เจอทีมกูต่อ ตาย มาช่วยกูหน่อยดิ ต่อดีดี มาดิ ใครได้กลัวใครได้กลัว มันยิงตรงไหน เออ
มันมาจากไหนวะ
ช่างมันเองเหนือหรอก
เออมึงก็โกงอยู่นะแต่กูโกงกว่า
ยิงต่อหลังต่อหลัง โอ้ ฮะ เจม วาย
เกมโพโบ
ไอ้ต่อยิงแม่งยิงไม่ช่วยกูเลย เฮ้ยเฮ้ยมันวางแผนแล้ว เออต่อ
อ้าวแล้วต่อ
ต่อไว้
ไปหนึ่งได้ไงวะ
อยู่ไหน
แม่
ยิงใคร แตก
อืม หัวร้อนนะ เอาดาบกัน
ไอ้เหี้ยเลือดและสี่ ต่อดูดู
อะไรวะไก่น้อยพี่
ยิงยิงต่อต่อสายดา ตอนนี้กูดูมา
ลุงลุง
ตอนนี้ดูมาจังหวะนี้โอ้โห ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
Double kill.
มาต่อแรงมีดแรงมีด
เอาแรง
<laughs> ไม่ได้เอ็กช็อต
เออ
เฮ้ยมันอยู่กลาง
Triple kill.
ต่อยิง
Headshot.
แตก
ยังไงเราก็นำอยู่
ต่ออยู่อยู่ที่เดิม เฮ้ย ดอยิง เสียง
ขอใช้บ้าง
ต่อใช่ต่อเอามาพี่เจใส่เอง เร็ว ดู ลู ทำเพื่อทีม ต่อฝั่งข้างข้าง
Chain killer.
อุ้ยอุ้ยพี่เจม
บอกเลยข้างเกิดมาช่วยเปลี่ยนปืน นั่น ต่อมันลงล่างแล้ว ต่อ ต่อเอา เอ็ม สองร้อยมา
นะแล้วต่อไม่ได้ใช้ละ
มึงฆ่าใครเมื่อกี้ ต่อยิง ตาย
ขอดูหน่อยนะ
ต่อไป เอ็ม สองร้อย ว้าวต่อ เฝ้าอยู่ในฐานอยู่ในฐานต่อ เอา ต่อเอา ต่อ คุมพี่เจมต่อคุมพี่เจมเดี๋ยวยิงให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Double kill.
ต่อตัวเอ เออโอเค
Triple kill.
ต่อต่อพี่เจมไม่ได้
Chain killer.
ไอ้เหี้ยต่อแม่งไม่ช่วยกูเลย
มองไม่เห็นเหรอ
ต่อเฝ้าอยู่ในทหาร เอาปืนสไนมาดา
จะช่วยช่วย
เฮ้ย ต่อเอาสไนมาต่อเฝ้าพี่เจมบนฐาน อ่ะต่อเยอะต่อ นะอยู่นี่อยู่นี่ ต่อพี่เจมก็ฐาน เยี่ยม
นี่โอ
ต่อคุมฐานไว้
โล
Double kill. Triple kill.
งอมาผิดปืนแล้วกันต่อต่อไฟล่าง เออ ออกข้างไม่ได้ โอ้ยต่อปืนก่อน เออ
Red team win.
ห้าสิบห้า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ